ในวันที่อากาศเป็นใจ ภูผาม่านก็จะเป็นภูผาทอง สวยงาม พู้นอีเกิ่งยังบ่ทันลงอยู่พี่น้อง พู้น พู้นน่ะ อีเกิ่งอะ พู้นน่ะ อีเกิ่งยังบ่ทันลงอยู่ครับ พู้น 7 โมง 10 นาที ก็ประมาณนี้ครับ ภูผาทอง ภูผาม่าน ขอนแก่นครับพี่น้อง ร้านสะดวกซื้ออยู่หั่น เด็กน้อยไปโรงเรียนแต่เช้าแท้เพิ่นไง งามบ่พี่น้อง